สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป จริงๆมันเป็นงานซ่อมนะครับ ซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์ของยี่ห้อ samsung นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดคอยล์ร้อนนะครับ นี่เป็นบอร์ดคอยล์เย็นนะครับ ส่วนบอร์ดคอยล์เย็นเนี้ย ไม่มีปัญหานะครับ ทำงานปกติพัดลมหมุนนะครับ อาการเสียของเขาขึ้นนะครับ เป็นรหัสนะครับ E101 นะครับ เป็นแอร์รุ่นสามเหลี่ยมนะครับ ของยี่ห้อ samsung นะครับ ซึ่ง ผมจะใช้คำอธิบายแทนนะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปนะครับ แต่ว่า คือผมเปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ บอร์ดทำงานแล้วนะครับ บอร์ดคอยล์เย็นเนี่ยไม่เสีย ไอเนี้ยครับคอยล์ร้อนนี่ครับเสีย แต่ขึ้นเป็นรหัสนะครับ E101 นะครับ ซึ่งอาการเสียมันไม่ตรงนะครับ ในคู่มือเขาบอกว่า อาการเสีย E101 เนี่ย เป็นที่เซ็นเซอร์นะครับ น่าจะใช่ ลืมไปนะครับ เป็นที่เซ็นเซอร์กับบอร์ดนอกนะครับ ทีนี้ ผมก็ รื้อนะครับ ถอดบอร์ดของลูกค้ามานะครับ เอามาเช็คที่บ้านนะครับ ก็ ใช้มิเตอร์นะครับ วัดค่าโอห์มเอานะครับ ไม่ได้ต่อไฟนะครับ เช็ค โอห์มอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เป็นไดโอดเป็น ไดโอดตัวนี้นะครับ ไดโอดตัวนี้ขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไดโอดตัวนี้ จะ เชื่อมต่อกับชุด กราวนะครับ น่าจะเป็นไดโอดความไวนะครับ ความไวสูงนะครับ ป้องกัน ไฟกระชากนะครับ มันเลยขาดเลยนะครับตัวนี้ คือ น่าจะเกี่ยวกันครับ เพราะว่า มันต่อผ่าน เนี่ยไดโอดนะครับ มันต่อผ่านกับสายกราวตัวนี้นะครับ เพราะว่าที่บ้านลูกค้านะครับ ลูกค้าเรียกผมไปซ่อมนะครับ ไม่ได้ ลงดินนะครับ ไม่ได้ลงกาวให้ลูกค้านะครับ ช่างที่ติดตั้งเขาไม่ได้ติดตั้งสายกาวให้ลูกค้านะครับ ทีนี้พอไฟมันกระชากนะครับ ตัวนี้มันเป็นไดโอดป้องกัน น่าจะเป็นไดโอดป้องกัน แรงดันไฟกระชากนะครับ ตัวของมันเองเลยขาดเลยนะครับ ตัวนี้วัดไม่ขึ้นนะครับ สลับสายแล้วก็วัดไม่ขึ้น น่าจะเป็นไดโอดใช่ไหมครับ น่าเป็นไดโอดนะ ส่วนที่เสียนะครับ มันจะมีนะครับที่ผมวัดดู มันจะมี R นะครับ RSMD อ่ะ3ตัวนะครับ เล็กๆนะครับหายไปในตัวหนึ่ง เนี่ยครับ มันจะเล็กมากนะครับ ค่าของเขาครับ 1.2 เมกนะครับ 1.2 เมกทั้ง 3 ตัวเลยครับ วัดไม่ขึ้นนะครับ วัดค่าโอห์มไม่ขึ้นนะครับ ผมก็เลย ลองเปลี่ยนดูนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ คือผมไม่ได้ถ่ายทำตั้งแต่แรกนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะครับ ตัวมันเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ ไอ้ที่ผมซื้อมาเนี่ย ตัวมันใหญ่มากนะครับ มันเลือกขนาดไม่ได้นะครับ มันจะมีอยู่ขนาดเดียวนะครับ มันจะมีอยู่ขนาดเดียวที่ผมซื้อมา ตัวมันจะใหญ่ 1 วัตต์นะครับ น่าจะประมาณ 1 วัตต์นะครับ ผมก็ ปัดกีใส่นะครับ มันจะ มืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันครึ้มฝนครับ ฝนตก นี่นะครับ เนี่ยครับที่ผมปัดกีนะมันไม่สวยนะครับ ตัวมันใหญ่นะครับ 1 2 3 นะครับ เป็นตะปุบตะปับนี่แหละครับ เนี่ยมันไม่สวย พอดีผม ต้องทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ ไดโอดไอ RSMD 3 ตัวนี้ก็ออกนะครับ ออกมาจากขานะครับ IC น่าจะเป็น IC Regulate นะครับเนาะ น่าจะใช่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ผมก็ ซ่อมเป็นช่างบ้านๆเลยแหละครับ น่าจะเป็น IC Regulate นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ลองดูว่า มันทำงานหรือยังนะครับ ที่ผมเอามาวันแรกมันไม่ทำงานนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานนะครับ เปิดสักพักมันก็จะขึ้นเป็น E101 นะครับ นี่ครับ เสียบปลั๊กเลยนะฮะ เดี๋ยวลดเสียงทีวีหน่อยนึง นะครับ เห็นไหม ไฟติดแล้วนะครับ เสียงรีเลย์ต่อละ นี่ครับ ทำงานแล้วนะฮะเนี่ย อันนี้คือถือว่าเอาไปประกอบ ติดตั้งกับเครื่องแล้วก็ เชื่อมต่ออะไรให้หมดนะครับ เสียบช็อกเก็ตอะไรให้หมด สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนคาปา 3 ตัวเนี่ยเป็นคาปา ค่าไม่ลดนะครับ ผมเช็คดูแล้วครับ ค่าเขาคงเดิมเฉลี่ยแล้วนะฮะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ใช้เป็นคำอธิบายเอานะครับ เพราะว่า ก็ ไม่ได้ถ่ายทำตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายทำครับ ที่นี้ก็อยาก จะพูดคุยและแชร์ลงไปให้ดูครับ เป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำการติดตั้งสาย ground ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ มันมีไฟกระชากอีก เดี๋ยวมันก็พังอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งสาย ground ให้ลูกค้าให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย แล้วก็ ปิดงานนะครับ คิดตังค์นะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ รหัสนะครับ รหัสขัดข้องของเขาครับ E101 Air สามเหลี่ยมนะครับ เป็นบอร์ดอินเวอร์เตอร์นะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ